ดังว่ะจก
ดังอยู่เจ้าค่ะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
อย่าเดิน
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สราเรือทุกหยาดเป็นชาติปรี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมิชัยชาโย สาธุ
สรรเสริญพระบารมีหันหน้าไปทางในหลวงรัชกาลที่10 พร้อมกันหนึ่งสองสาม
ข้าวรพุทธเจ้า อาวมาโนและเสียรการ โนพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอบรมมาจากริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพพระบริบาล พลทาคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสถิต ดัง วังพฤหัสฤทัย ดูจะถวายชัยชายโย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สาธุ
อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตัง
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสการเรนะ ตัง
สังฆัง
อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
อภิวา
เทมิกราบ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นของเรา
สุปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
โตสัมมา
เสียงดังเกินไป
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบหนึ่งครั้งกราบ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สมาทานศีลห้า มยังบันเต
วิสุง
วิสุงรักขณาทายะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
กาตุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา เสียงเงียบไปนะสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต
ตั้งใจถวายทานอุทิศ ไม่น้อยจำชื่อไม่ได้ว่านะ
เจ้าค่ะ พร้อมกันเนาะค่ะตั้งนะโมสามจบถวายทาน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโอทานังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะ เอตานิมะยังพันเต มัตตกะภัตตานิสัพวริวรานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ มัตตกะภัตตานิ สัปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจะ ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สามีภรรยา บุตรธิดา ญาติกาทั้งหลาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีคุณแม่หนูพินวันทองสุข ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ลูกหลานได้ทำบุญอุทิศไปหา หากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคขยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ จงสาธุให้พระสาธุ โยมก็ทำนมมือไว้เฉยๆ ถ้าโยมสาธุแล้วพระเอาอะไรไปสาล่ะ